สวัสดีครับ มันก็จะกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ แล้วคราวนี้นะครับ ผมจะมาเล่นเกมดาบพิฆาตอสูร เล่นกันเลย มันจะมี map ให้เราเล่นด้วยนะครับ เรื่องครั้งนี้นะครับ ผมจะมาเล่นเป็นเซนิสึอากาซุมะนะครับ นี่นะครับคือต้องปกป้องผู้หญิงคนนี้นะคะ น้องผมเป็น แตกเอา มานะครับ ครั้งนี้ผมเป็นอากาซุมะแล้วไม่มีใครเอาชนะผมได้หรอก ผมจะปกป้องเนสโกจัง ท่านนี่สาธารณต่อเนื่องคือ นี่ให้คอมโบครับ หมาสิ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  เหนื่อยจัดเลย มาคนนี้กูท่านที่หนึ่งสายซ้ำต่อเนื่อง อ้าวโดน เล่นใหม่อีกรอบครับ เป็นเซนิสึวันนี้ผมจะรับบทเป็นเซนิสึอากาซุมะเลย นี่สกุลนี่นี่นี่ เอส ชนเขา ไม่ไม่ติงแบบไม่รู้ตัว ชนะได้ครับ มันจะมีเป็นเคียวไก่เป็นบอสของมันนะเอาเอาข้ามโดนข้ามโดนเอาอันนี้ก่อนก็ได้ ไม่เห็น มันหลายมันหลายตัวเลย ต้องฟาดกับมันแน่เลย ต้องสู้กับมันแน่เลยมุสลิ ห้าพัน เยอะ แกเท้ามาเตะฉันฉันก็ไม่ยอมค่ะเอ้า สำหรับคลิปนี้ขอลาก่อนนะครับ